ยอดขายตั้ง3 ล้านให้โบนัสแค่1,000เนี่ยนะพวกแกว่าบอสขี้เหนียวไปปะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้เงินตั้ง1,000มันเยอะเกินไป
เงิน1,000เนี่ยจะซื้ออะไรได้เยอะแยะ1,000ฉันใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เดือนนี้บริษัทของเราทำยอดขายได้มากถึง3 ล้านบาทเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแจกโบนัสให้กับทุกคนนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ผมต่างหากละครับที่ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้ยอดขายเป็นไปตามเป้า ถ้าเดือนหน้าทุกคนช่วยกันทำให้ได้ดีแบบนี้อีก ผมสัญญานะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนแน่นอน
อุ๊ย
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ สู้ๆครับ
ค่ะ เปิดดูดีกว่า เฮ้ย1,000 บาท ได้เหมือนกันเลยอะ
ยอดขายตั้ง3 ล้านให้โบนัสแค่1,000เนี่ยนะพวกแกว่าบอสขี้เหนียวไปปะ
โอ้ยแก
พูดอย่างนั้นเลยเงินตั้ง1,000ซื้ออะไรได้ตั้งเยอะแยะนะเนาะ
อืมใช่ ดีซะอีกถือว่าได้เงินเก็บเพิ่มอีกตั้ง1,000
ฮันนี่ฉันถามจริงเงิน1,000เนี่ยจะซื้ออะไรได้เยอะแยะ1,000ฉันใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย Pony ก็อีกคนเก็บเงินเดือนละพันแล้วเมื่อไหร่จะรวยสักที เฮ้ยฉันนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้
โอ้ยแกอย่างน้อยก็ได้โบนัสนะ ไปทำงานกันเถอะ
กะว่าจะเอาไปลงทุนซะหน่อย
สวัสดีครับป้า วันนี้ขายดีไหมครับ
สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม วันเนี้ยขายไม่ดีเลย ป้ามาขายที่นี่ก็บ่อยนะ แต่วันเนี้ยแย่ที่สุด
งั้นเดี๋ยวผมช่วยซื้อนะครับ ผมเอาถั่ว4ถุงแล้วก็ข้าวโพด2ถุงแล้วกันครับ
ได้เลยพ่อหนุ่มอันนึงนะ เดี๋ยวป้าใส่ถุงให้ก่อนนะ
ครับ
ดีนะวันเนี้ยพ่อหนุ่มมาซื้อของป้านะทำไมอย่างนั้นน่ะพรุ่งนี้ป้าไม่มีเงินไปต่อทุนซื้อของมาขายอีกหรอกรู้ไหม ว่าแต่ซื้อไปทำไมตั้งเยอะตั้งแยะล่ะลูก
ก็ซื้อไปกินเองนั่นแหละครับ แล้วก็ว่าจะไปฝากน้องๆที่ทำงานด้วย
โอ
ผมซื้อเย้อะขนาดเนี้ยป้าแถมให้ผมด้วยนะครับ
ได้เลยลูกได้เลยเดี๋ยวป้าแถมให้เยอะๆเลยลูกหยิบกินได้เลยลูกป้าแถมให้ลูกอีกนะนี่
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคุณป้า
อ่า100 120 บาทลูก
อ๋อครับ นี่ครับ
โอ้ยลูก แบงค์พันป้าไม่มีทอนหรอก วันนี้ทั้งวันนะป้ายังขายไม่ได้เลย และแถมไม่พอ ร้านแถวนี้เขาก็ปิดหมดซะด้วย ไม่มีร้านให้แลกหรอกลูก เอาอย่างนี้ ลูกเอาไปก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็มาใหม่ ค่อยเอามาให้ป้าก็ได้ลูก ไม่เป็นไรหรอก เอาไปก่อน
แล้วถ้าป้าไม่รับไว้อะพรุ่งนี้ป้าจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของมาขายล่ะครับ
เอาไปก่อน เออนั่นสิ
งั้นเอางี้ไหมครับ ป้าไม่ต้องทอนผมหรอก ถือว่าผมจ่ายล่วงหน้า แล้ววันอื่นอ่ะผมค่อยมากินฟรี
ไม่ได้ลูกไม่ได้ เงินตั้ง1,000มันเยอะเกินไป ป้ารับไม่ได้ลูก และแถมไม่พอนะ ต่อให้ลูกซื้อของป้าหมดเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงพันเลยลูก ไม่เอาไม่เอา ป้ารับไม่ได้ ไม่ได้ลูก ไปเถอะไปเถอะไปก่อน
เฮ้ยผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีธุระครับป้า เดี๋ยวยังไงผมกลับมาอุดหนุนใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับป้าครับสวัสดีครับ
ไอ้พ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
ปอเป็นไร
แก มีอะไรบอกพวกฉันได้นะ
ฉันโดนโกงเงินน่ะตั้ง50,000แน่
50,000นี่แกเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
ฉันเอาไปเล่นแชร์แก
เล่นแชร์เนี่ยนะแก
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารถค่าบัตรอีกไหนจะค่าคอนโดฉันอีกอะแก
แกใจเย็นก่อนนะแก งั้นเอาแบบนี้ไหมแก ฉันพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างอะแกยืมเงินฉันไปก่อนดีไหม
ไม่เอาอะแกถ้าฉันยืมเงินแก ฉันจะเอาที่ไหนมาคืนแกอะ
ใจเย็นแกใจเย็นก่อน
งั้นเอางี้ไหมปอทำโอทีไหม
ทำโอทีไหม
เออ
โอเคโอเค
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวพวกฉันสองคนจะทำเป็นเพื่อนนะ
อืมอืม เดี๋ยวฉันทำเป็นเพื่อนด้วย
อืม
จริงนะ
อืม
อืม
ก็ได้
ไม่ต้องร้องแกไม่ต้องร้อง แกนี่นะ
กาแฟหน่อยไหมปอ
ดีเหมือนกันแก
นะ
ขอบคุณนะ
Pony กาแฟหน่อยไหม
เจ้านายคะคือ ปอขอเบิกเงินล่วงหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ผมเตรียมไว้ให้คุณแล้ว
จริงเหรอคะเจ้านายขอบคุณนะคะ
ท่าทางจะร้อนเงินนะเราอะ แต่ คุณไปกับผมก่อนสิ
ไปไหนคะเจ้านาย
เจ้านายพาปอมาที่นี่ทำไมเหรอคะ
คุณเห็นร้านค้าร้านนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
อืมก็ร้านขายของทั่วไปนี่คะทำไมเหรอคะ
งั้นผมอยากให้คุณดูนี่หน่อย เมื่อก่อนอ่ะ ผมเคยมาซื้อของที่ร้านนี้
120 บาทลูก
อ๋อครับ นี่ครับ
เป็นไรเอาไปก่อนเอาไปก่อน
แล้วถ้าป้าไม่รับไว้อะพรุ่งนี้ป้าจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของมาขายล่ะครับ
ไม่ได้ลูกไม่ได้เงินตั้ง1,000มันเยอะเกินไป ไม่เอาไม่เอาป้ารับไม่ได้ไม่ได้ลูกไปเถอะไปเถอะไปก่อน
เฮ้ยผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีธุระครับป้าเดี๋ยวยังไงผมกลับมาอุดหนุนใหม่นะครับไปก่อนนะครับป้าครับสวัสดีครับ
เอ้ยพ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
แล้วดูตอนนี้สิครับ โอ้สวัสดีครับคุณป้าวันนี้มีของมาขายเยอะไปหมดเลยนะครับ
พ่อหนุ่ม ดีใจจังเลยที่ได้เจอ รู้ไหมเงิน 1,000 บาทของลูกวันนั้นนะเนี่ย ทำให้ป้าไปซื้อของมาขายได้อีกเยอะเลย
<laughs> ครับ
อ้าวเดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อนนะลูก
ครับครับ
ไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยลูกฮะ
ก็ตั้งใจจะมาซื้อถั่วของคุณป้านี่แหละครับวันนั้นที่ซื้อไปฝากน้องๆอ่ะน้องๆชอบมากเลยนะครับ
<laughs> ดีจังเลยนี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปฝากน้องๆเขานะลูกนะ
ครับผม ครับ
เนี่ยป้าอยากจะบอกจังเลยวันเนี้ยนะเป็นเพ่อลูกแท้ๆทำให้ป้ามีวันนี้ลูก
อ๋อ
อย่าลืมเอาของไปฝากน้องๆที่ออฟฟิศลูกไปเดี๋ยวก็ลืมหรอก
อ๋อครับ เท่าไหร่ครับคุณป้า
ไม่ ตอบแทนน้ำใจของลูกนะ
โอ้โห แล้วทีเนี้ยคุณเข้าใจหรือยัง
ปอเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าหัวหน้าพาปอมาที่นี่ทำไม
ไป
อ้าวพ่อหนุ่มไปไหนมาแล้วลูกเนี่ยวันเนี้ยเอาพาใครมาหน้าตาจุ๋มจิ๋มเชียว <laughs>
วันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาขอบคุณคุณป้านี่แหละครับ
ขอบคุณป้า
ครับ
ขอบคุณป้าเรื่องอะไร จริงๆแล้วนะพ่อหนุ่ม ป้าต้องเป็นคนที่ต้องขอบคุณพ่อหนุ่มนะ เพราะ 1,000 บาทของลูกในวันนั้นไง
ป้าครับ การที่ป้าขายของแบบเนี้ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับป้านะครับแต่สำหรับผมอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ
ป้าก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเช่นกัน อย่างน้อยป้าก็ได้เจอเทวดาของป้าไง พ่อหนุ่มผู้ใจบุญ
ครับ
คุณป้าคะ หนูก็ขอขอบคุณป้าเหมือนกันนะคะที่ทำให้วันนี้หนูรู้ว่าเงิน1,000 บาทของคนเราไม่เท่ากันจริงๆค่ะ
เงิน 1,000 แต่ละคนไม่เท่ากันหรอกลูก สำหรับลูก ลูกอาจจะใช้ซื้อของอะไรได้มากมาย แต่สำหรับป้า มันคือลมหายใจที่ทำให้ป้ายืนอยู่ได้จนถึงวันนี้นะลูก นี่วันนี้ถั่วมาใหม่มาใหม่เอากินกินกินลูกเอากินกินกินเอากินเลยชิมชิมลองชิมดูซิวันนี้ถั่วอร่อยมากป้ารับประกัน